นี่เลยค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุยืนยาวเนาะจะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยกันมาแล้วเนี่ยอาการก็จะไม่ร้อนแรงนะคะ จะช่วยบรรเทานะคะ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้อย่างดีนะคะ ลูกค้านะ ส่วนสีขาวเนี่ยก็จะเน้นนะคะในเรื่องของโชคลาภเนาะรับโชครับลาภจากทุกทิศทุกทางนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะสำหรับตรงนี้แม่ค้าแนะนำนะคะ ลูกค้าขาสีละมุนสวยมากนี่เลย พาราเบาๆนะคะ จาก สองพันห้าร้อย จะอยู่ที่ตองเก้าจะเป็น flash sale เฉพาะหน้าไลฟ์สดนะคะ ลูกค้านะ คนมีท่านใดชื่นชอบหรือว่าสนใจสามารถแจ้งแม่ค้ามาได้เลยนะคะ ขอตอนนี้ได้ตอนนี้นะคะ สวัสดีพี่ๆสามสิบห้า user กันอีกครั้งนะคะ คุณลูกค้านะ พี่ๆทั้ง สามสิบห้า user ต้องการรับชมเป็นสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ย ต้องการรับชมเป็นสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษไหมคะ สามารถแจ้งแม่ค้ามาได้นะ เผื่อบางทีสินค้าที่แม่ค้าแนะนำเนี่ยอาจจะยังไม่เตะตาต้องใจลูกค้าเนาะ โอเคค่ะ